สวัสดีครับผมนายบุรุษมุสลาครับวันนี้มา รายงานการเขียน พัฒนาแอปขายเกมบนแพลตฟอร์ม Angular ครับ เหตุผลความจำเป็นนะครับ ปัจจุบันนะครับมีการซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ตเยอะขึ้นก็เลยพัฒนาแอปขึ้นมาเพื่อขยายและต่อยอดได้ในอนาคต ขอบเขตนะครับ สามารถเลือกประเภทเกมได้ มีระบบลงทะเบียน และเข้าสู่ระบบสมาชิก กลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะเน้นไปที่คนที่ต้องการซื้อเกมราคาประหยัด ราคามือสองนักสะสมเกมอะไรอย่างนี้ครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ คือสร้างรายได้และผลกำไร เพิ่มโอกาส และลดต้นทุนครับไม่ต้องมีหน้าร้านขายออนไลน์ได้ ความรู้ที่เกี่ยวข้องครับ จะใช้เป็น เอช ที เอ็ม แอล เป็น ภาษาแสดง ผลนะครับ แล้วก็ใช้ ซี เอส เอส JavaScript สำหรับตกแต่งแล้วก็เพิ่ม Backend ส่วน เอ พี ไอ ครับ เขียนด้วยภาษา พี เอช พี เป็น REST เอ พี ไอ ส่วน ข้อมูลใช้เป็น MySQL ครับ วิธีการในการวางแผนก่อนครับ กำหนดฟังก์ชันครับ เช่น ฟังก์ชัน Search ฟังก์ชันสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบเลือกประเภท แล้วก็สร้างโครงสร้างครับว่าจะมีอะไร บ้างด้วยนี่ Angular ก่อน แล้วก็ทดลองครับ มา ผมจะทดลองให้ดูครับ อันนี้ เราสามารถเข้าสู่ระบบได้ ปั๊บพอเข้าสู่ระบบก็จะขึ้นมา Welcome ชื่อที่เราสมัครแล้วก็ ระดับนะครับที่ได้เป็น Member มีตะกร้าครับ ตะกร้าสินค้าเราต้องไปกดเพิ่มกัน เดี๋ยวผมจะ search ดูครับ ซื้อเกม เอ็น บี เอ ใช่ไหมผมก็ เอ็น บี เอ ครับมันมีก็ขึ้นมาครับ แล้วก็เพิ่มลงตะกร้า มันก็มาอยู่ในตะกร้าครับ เราจะได้ เอ อาร์ เค ครับ search เพิ่มลงตะกร้าครับ อ่า หลังจากนั้นก็ชำระเงินครับ ให้เราเนี่ยโอนเงิน ตามอันนี้เลยครับ แล้วก็แนบสลิป ลงอันนี้ไปแล้วกันนะครับ ยืนยันการสั่งซื้อ ก็จะขึ้นว่าสั่งซื้อสำเร็จ แล้วก็นี่ครับ สถานะก็จะขึ้นมาครับ รอตรวจสอบ ทีนี้เราจะไปดูระบบหลังบ้านครับ ระบบหลังบ้านก็จะขึ้นออเดอร์มาครับว่าเมื่อกี้ใครเป็นคนสั่งซื้อหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เมื่อเวลาเท่าไหร่สิบสองนาฬิกา ยอดรวม แล้วก็ดูสลิปครับ ตรวจสอบกับรายละเอียดว่าซื้อเกมอะไรบ้าง มี เอ็น บี เอ มี อาร์ค ใช่ไหมครับ แล้วก็ แพ็คแพ็คของส่งครับ แล้วก็ อัปเดตสถานะได้ นี่ครับ สถานะก็จะอัปเดตแบบ ยืนยันแล้ว อันนี้คือเป็นอันเดียวกันนะครับ แล้วก็เราจะใส่เลขพัสดุนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ส่งปุ๊บ ยืนยันไหมโอเค บันทึกเลขพัสดุเรียบร้อย มันก็จะเร่งมันจัดส่งแล้วทันที นี่ครับ หน้า user ก็จะมาขึ้น จัดส่งแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ โอเคครับ มีระบบเพิ่มธนาคาร ว่าจะสมมติเราจะเพิ่มอันนี้ครับ เพิ่มสาขาที่ช่องทางการโอนเงิน จัดการสินค้า สามารถจัดการได้ครับ ชื่อรายละเอียด เพศ เพิ่มสินค้า รายละเอียดเลือกเลือกประเภทสินค้าครับ ประเภทเกม ก็เลือกรูปที่ให้ รูปรูปของเกม สามารถเพิ่มประเภทสินค้าได้ จัดการสมาชิก สามารถจัดการแก้ไขที่อยู่เบอร์โทรอีเมลอะไรของสมาชิกได้ครับ โอเคครับ สามารถเพิ่มสมาชิกได้ด้วยครับ จะเพิ่มผ่านหน้านี้เลยว่าสมัคร ผ่าน หน้า นี้ก็ได้ครับ มันได้เหมือนกัน โอเคครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ